สวัสดีค่ะ พี่มากีเอง จะเอาดีทางด้านไก่สวยงามให้ได้ ก็ยังสั่งไข่เชื้อมาอีกนะคะ ถึงจะผิดพลาดประการใดไป เราก็จะต้องกลับมาแก้ตัวและทำให้ดีขึ้นค่ะ ก็ยังสั่งไข่เชื้อมา มาดูวิธีการแกะกัน รอบนี้มาจากสิงห์บุรี มาจากชัยภูมิค่ะ โอเค มาชมกันนะคะว่าแต่ละฟาร์มก็ห่อกันยังไง เริ่มจากห่อเล็กนี้ก่อนนะคะ จากชัยภูมิค่ะ เดเดว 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 อู้ เดเดว ออกมาแล้ว มามองใกล้ๆกัน มาเป็นรังผึ้งเลย ไข่อะไรเนี่ย เล็กจังเลย เดี๋ยวพี่กีต้องไปเปิดอัลบั้มดูนะว่ามันเป็นไข่อะไร ทำไมมีแต่เล็กๆหมดเลย โอเค ตรงนี้นะคะ มีกี่ฟองนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ แกะเลย อ๋อ น่าจะเป็นไข่เป็ดนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ส่งมาทั้งหมด 10 ฟองค่ะ นะคะ น่าจะมาค่อยๆแกะกัน อันนี้น่าจะเป็นจากชัยภูมิเนาะ น่าจะเป็นไข่เป็ดนะคะ ที่พี่กีสั่งไว้ ไข่เป็ด ไข่เป็ด ใช่ไหมอ่ะ คนช่วยมาช่วยแล้วเหมือนเดิม ระวังนะคะพี่โมจิ เอ้า จะมีไม่รู้แตกหรือเปล่า สงสัยอันนี้จะร้าว เบอร์แรกน่าจะร้าว โอ้โห ไป ถอยไปก่อนลูก ไม่เล่นนะคะ ฟองที่สองค่ะ โอเค สวยงาม ฟองที่สามไม่มี ช้ำอะไร ฟองที่สี่ค่ะ ฟองที่ห้า ฟองที่หก โอเค ฟองที่เจ็ด โอ้ เอ๊ะ หรือจะเป็นซิลกี้ไต่ฟ้า เอ๊ะอันนี้ซิลกี้หรือเปล่านะ อย่าถามดูอีกทีนึง โอเค โอเค อันนี้ไม่มีปัญหาค่ะ อันนี้น่าจะเป็นซิลกี้มากกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวลองติดต่อถามเข้าไปว่าใช่ไหม เพราะ คอนแทคไว้ว่าจะส่งมา10 ฟอง ฮู้ฮู้ 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร อ้าว ตกลงได้กี่ฟองเนี่ย หนึ่ง สอง แป๊บนึงนะ มาต่อกันค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กับ 10 ได้มา 10 ฟองนะคะ สำหรับที่มาจากชัยภูมิเนาะ โอเค ได้ค่ะ เดี๋ยวจะแกะกล่องต่อไปนะจ๊ะ ค่ะ ก็เช็ดทำความสะอาดนะคะ ด้วยผ้าชุบน้ำนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดก่อนเข้าตู้ฟักนะคะ แล้วก็เขียนนิดนึงว่าไข่เนี้ยของไก่อะไรจากฟาร์มอะไร เผื่อเราจะทำการบันทึกเนาะ สรุปว่าอันเนี้ยค่ะ ไข่ชุดเนี้ยค่ะ กิสั่งมาจากจังหวัดชัยภูมินะคะ เป็นซิลกี้นะคะ 10 ฟอง 500 บาท รวมส่งก็ตกเอเวอเรสต์เฉลี่ยฟองละ 50 บาท ไก่ซิลกี้เริ่มต้นที่ 50 บาท แต่จะมีเชื้อไม่มีเชื้อแล้วติดไม่ติดว่ากันอีกที เอ้ยไม่ใช่ ฟักเป็นตัวได้หรือไม่ได้ว่ากันอีกทีนะคะ ก็สำหรับชุดนี้ทางฟาร์มบอกว่าก็เรื่องประกันว่าจะมีเชื้อไม่มีเนี่ยเขาไม่ประกันแต่เขาประกันขนส่งว่าจะไม่มีแตก แต่กี่ก็เลยขอเคลมเข้าไป1ฟองนะคะ จากฟองนี้ฟองแรกนะคะ ที่มีรอยซึมน่าจะมีการแตกร้าวกัน ก็เดี๋ยวตรงนี้ส่งรูปส่งหลักฐานให้ทางเจ้าของฟาร์มเห็นแล้ว ส่วนอีก9ใบค่ะ ก็เรียบร้อย พี่กี่เช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คำนวณค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 28 นะ นับ 29 พรุ่งนี้เดือนนี้เดือนเมษายนนะคะ เป็นวันแรก บวกไปอีก 21 วัน ก็น่าจะฟักวันที่ 19 เดือน 5 นะคะ ก็ขออนุญาตเขียนรายละเอียดอย่างนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะจัดการใส่เข้าตู้ไปนะคะ เกิดเป็นตัวน่ารักน่ารักให้พี่กีนะ ไข่ซิลกี้ค่ะ โอเคค่ะ มาแกะกล่องที่2กันนะคะ อันนี้เป็นเป็ดหัวจุกค่ะ นะคะ เขาบอกว่าส่งมาทั้งหมด 13 ใบนะคะ ตามที่เราคุยกัน เดี๋ยวลองดูกันค่ะ มาแกะกล่องกันนะคะ เป็นเป็ดมาว่านะคะ ที่หัวสีเขียวๆอะค่ะ แล้วก็มีผสมหัวจุกด้วยนะ โอ้ ดู โอ้ย มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าวเปลือก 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 โอ้ กันกระแทกกันนะคะ ได้ เดี๋ยวค่อยกวาดแล้วกันนะ เดี๋ยวพี่โมจิว่าเอา อ๋อ มา ก็ค่อยเอาออกมาเนอะ แล้วค่อยแกะนะคะ อย่าไว้ด้านหลังนะ ด้านหลังแบบนี้นะ โอ้ กวาดกันเยอะเลย โอ้โห แพ็คมาใส่แบบที่กันกระแทกของผลไม้ ใส่ที่กันกระแทกของผลไม้ แล้วก็มีสกอตเทปพันอีกรอบนึงนะคะ โอ้ อันนี้กี่แกะในห้องแอร์ เดี๋ยวต้องดูดีๆ ฝุ่นเต็มห้องแน่ๆเลย แกะไข่เนี่ยต้องใจเย็นๆนะ บางทีใจร้อนมือหนักไปก็ไม่ได้นะ กี่เคยแบบแตกคาแกะไปก็มีเสียดายมาก เพราะไข่ทุกใบมีมูลค่าของมันนะ อันนี้เป็นไข่เป็ดค่ะ ใบที่ 11 โอ้โห 11 12 13 หมดยัง บอกจะส่งให้ 13 ฟอง ก็ส่ง 13 ฟองจริงๆนะคะ โอเค โอเค เดี๋ยวพี่เอาแกะไปทิ้งก่อนนะ เดี๋ยวมาจ้ะ มาค่ะ มาต่อการมาแกะไข่เป็ดกันจ้า เขียนไว้ให้ด้วย ขอบคุณมากเลย ชอบจัง อู้มีน้ำหนักด้วยนะ จะมีเชื้อไข่เป็ดเมาลัดบวกจุกด้วย เดี๋ยวลุ้นกันนะ กี่จะมีไข่เป็ดแบบหัวจุกแล้ว โอ้โห วันนี้ก็เขียนให้อีก เดี๋ยวค่อยๆเรียงให้ดูนะ ก็เดี๋ยวขอเวลาในการแกะก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเช็ดเช็ดเช็ด แล้วก็จดบันทึก แล้วก็ใส่เข้าตู้กัน ขอบคุณเจ้าของฟาร์มที่ใส่ใจช่วยเขียนช่วยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วบางทีอ่ะเขาจะเจอไข่มากกว่าเรา เขาก็จะช่วยดูให้ด้วยว่า เอ้ย ตัวมนๆอยู่ตรงไหน เพราะสำหรับการวางใส่ตู้ฟักอะค่ะ นะคะ วางใส่ตู้ฟักเราต้องใส่แนวตั้งอย่างนี้ อย่างนี้ก็ easy ดีนะ ขอบคุณมากสำหรับการกระบวนการในความคิดของเจ้าของฟาร์มนะคะ ว่าจะส่งแบบไหนให้ชำรุดน้อยที่สุด หรือว่าแตกน้อยที่สุด แล้วก็ช่วยในการเขียนให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ก็เป็นต้นแบบที่ดีนะคะ กิสั่งหลายๆยี่ห้อหลายๆฟาร์มใช่ไหมคะ กิก็จะเห็นข้อดีข้อเสียต่างๆ เพื่ออนาคตกิจะเป็นแม่ค้าขายไข่เชื้อด้วยนะคะ <laughs> อันนี้เขาก็แบบเอาไข่ใส่ที่ ผลไม้ใช่ไหมคะสกอตเทปแปะ หน้าไปหลังรอบเดียวตรงนี้ก็ว่างๆ ก็ยังสามารถใช้คัตเตอร์ตัดได้เลย ก็ดีค่ะ easy ดี แล้วก็ใส่เนี่ยค่ะแกบ แต่แกบเนี่ยบางที่ก็หายากนะ ก็ไม่แตกเลยนะตอนนี้นะคะที่จับมา พี่โมจิมาช่วยเหมือนเดิมห้ามเขี่ยนะลูก อันนี้เรียกว่าไข่เป็ดจ้ะ ไข่เป็ดหัวจุกด้วยนะ ไม่เอาไม่เล่นลูก เดี๋ยวฝุ่นเยอะ แกะไข่กันต่อไป ก็แกะง่ายดีนะคะ ยังชื่นชมอยู่ อันนี้เลอะเขอะนิดนึงเดี๋ยวต้องเช็ด เดี๋ยวนับก่อนนะ 4 1 4 2 8 12 13 ฟองค่ะ ก็ซื้อ 10 ฟองประกันแตกมาให้ 3 ฟอง ก็เหมือนคัดเนอะ อ่ะ 10 ฟองเป็นฟองใหญ่ แล้วก็กันแตกเป็นฟองเล็ก เกี่ยวไหมอ่ะ หรือไม่เกี่ยว โอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปกวาดทำความสะอาดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาต่อจ้า มาต่อค่ะ หลังจากเช็ดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะจับเข้าตู้ฟักนะคะสำหรับไข่ห่านไม่ใช่สำหรับไข่เป็ดนี้นะคะ จะใช้เวลาฟักประมาณทั้งหมด 20 28 วัน 28 วันนานกว่าไข่ไก่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพรุ่งนี้นับหนึ่งลงตู้ใช่ไหมคะ จะบวกอีก 28 วันก็จะตกเป็นวันที่ 26 เดือน 5 26 เดือน 5 น่าจะฟักนะคะ เพราะฉะนั้นพี่กิก็จะเขียนเบอร์ 26 ใส่ตรงหัว ตรงมนๆทุกฟองเลย แล้วก็จับใส่ตู้ฟักไปนะคะ หวังว่าจะมีเชื้อกันทุกๆฟองนะ เป็นกำลังใจให้พี่กิด้วยนะ แล้วก็จะอัปเดตให้ฟังบ่อยๆ ค่ะสำหรับการซื้อไข่เชื้อมาฟักเองนะคะ อันนี้เป็นเป็ดจ้า เป็ดหัวจุก